ผมเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยว่าไอ้แถบเนี่ยมันต่อยังไงหรือว่ามันทำงานยังไงนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันการทำงานมันยังไงนะครับเดี๋ยวดู ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างกอ 168Shop นะครับวันนี้เราจะมา คุยเรื่องล้อแม่เหล็กรถคาบูทำแถบรถคาบูนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยว่า ไอ้แถบเนี่ยมันต่อยังไงหรือว่ามันทำงานยังไงนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันการทำงานมันยังไงนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ก็เนี่ยเราหันหน้าเข้ากับทิศทางการหมุนของเครื่องยนต์เนาะล้อแม่เหล็กเวลาประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะหมุนอย่างนี้ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนทวนเข็มการทำงานนะครับ ทีนี้แถบมันก็จะมีฝั่งเริ่มแล้วก็ฝั่งจบนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะยังไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะบอกในคลิปนี้เลยการทำงานของมันก็คือนะครับมันจะสั่งจุดระเบิดในจังหวะที่ติ่งสุดครับ นี่คือง่ายๆคือมันหมุนมาข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะเช็คก่อนว่าตอนเนี้ย สมมติติ่งสั้นแค่นี้มันจะในกล่องมันจะรู้ว่ากี่ ลูกสูบอะอยู่ตำแหน่งไหนนั่นหมายความว่าเหวี่ยงทำมุมกี่องศาก่อนถึงศูนย์ตายบนนั่นเองนะครับเข้าเหวี่ยงถึงกี่องศาก่อนถึงตายบนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ก็หมายความว่าปุ๊บมันก็เช็คแล้วทีนี้มันก็จะสั่งจุดในตำแหน่งที่ สุดติ่งนะครับก็คือง่ายๆตรงเนี้ยพอสุดปุ๊บมันก็จะสั่งจุดระเบิดที่หัวเทียนเลยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะต่อแถบนะครับ อย่างในมือผมเนี่ยก็คือเวฟ R เวฟ R มันก็จะยาวประมาณ10กว่ามิลนะครับเดี๋ยวผมเอาเวอร์เนียก่อน
2 ครึ่งครับ
หยุดไม่ใช่อยู่ข้างบน
ครับ
ก็อย่างเวฟ R ตัวนี้นะครับมันก็จะยาวอยู่ประมาณ 12.6 12.7 ประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นเวฟ S มันก็จะยาวประมาณ38นะครับคือเท่าโซนิกนั่นเองนะครับเวฟ S ก็จะยาวมาประมาณ38อย่างนี้นะครับ นะครับอย่างวันนี้เราจะทำผมจะแปลงใส่กล่องมิโอมันยาว60ทีเนี้ยพอมันยาว38 60ใช่ไหม หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันต้องต่อด้านไหน หลายๆคนไม่รู้นะครับผมก็บอกในวันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นแล้วเราอธิบายไปแล้วว่าการทำงานมันก็คืออย่าเดินหนีดิมาใกล้ๆอธิบายไปแล้วว่าเราตำแหน่งจุดแหละคือก็คือมันทิศตามทิศทางการหมุนนะครับ แถบมันสุดก็คือมันทำงานเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราต่อเราต้องต่อไปด้านหน้านะครับ เราต้องต่อขึ้นไปด้านหน้านะครับ ทีนี้พอเราต่อไปด้านหน้าครับองศาจุดระเบิดอ่ะ มันจะอยู่ท้ายติ่งแต่มันยังเป็นองศาจุดระเบิดเดิมของเวฟ R อยู่ทีเนี้ย ถ้าเราต้องพอต่อเสร็จแล้วเรายิง timing light นะครับเรารู้ว่ามันอ่อนมันแก่แล้วทีนี้เราจะแก้มันอ่อนมันแก่เราต้องขยับทั้งหน้าทั้งหลังสมมุตินะครับผมต่อเสร็จแล้ว เป็นมิโอเนาะยาว60นะครับยาว60นะมิโอยาว60นี่คือวัดบ้านๆนะจริงๆแล้วเขาไม่ได้วัดอย่างนี้นะแต่ว่าจริงๆเราก็พอรุ่มมารวยได้นะครับเพราะว่าเราเน้นจุดจบนะครับ เอาเป็นว่าสมมติผมต่อแล้วยาว60นะผมต่อแล้วยาว60นะแล้วทีเนี้ยไฟมันอ่อนไปสำหรับไฟมันอ่อนนะครับกล่องสมมติมันจูนไม่ได้นะไฟมันอ่อน ทีนี้เราอยากทำให้มันแก่ทำยังไงครับ ถ้าเราอยากทำให้มันแก่ครับเราต้อง ตัดข้างหลังนะครับแล้วไปต่อข้างหน้าเพราะเราจินตนาการตามครับมันหมุนตามอย่างนี้นะครับ เราอยากให้มันจุดก่อนอยากให้มันจุดก่อนใช่ไหมจุดก่อนเราต้องมาตัดข้างหลังครับต่อข้างหน้าแต่ถ้าเราอยากให้มันอ่อนเรามาต่อข้างหลัง ไปตัดข้างหน้าไม่งงนะครับ เอาง่ายยังไม่ต่อได้แบบนี้เดิมๆเนี่ยเราอยากให้ไฟแก่อันนี้เราทำที่ริมนะไม่ทำที่ puncher เราทำที่ริม ถ้าเราอยากให้มันแก่ใช่ไหมครับเราตัดข้างหลังเราไปเติมข้างหน้า คนจะชอบสับสนนะครับคนจะชอบสับสนแต่ผมบอกเลยว่า เราตัดหลังเราไปเติมหน้านั่นคือทำให้ไฟแก่เพราะอะไรเพราะเราจินตนาการหมุนตามมาปุ๊บจากปกติมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันสั่งจุดใช่ไหม แต่พอเราไปตัดไปปุ๊บลูกสูบมันยังขึ้นไม่ถึงที่เดิมเลยแต่ติ่งมันสุดแล้ว มันก็สั่งจุดระเบิดนั่นหมายความว่ามันจุดก่อนมันก็จะแก่ขึ้นแต่ถ้าเราอยากให้มันอ่อนเราต่อข้างหลังครับแล้วเรามาตัดข้างหน้านั่นคือนี่คือการทำงานของ แถบล้อแม่เหล็กของรถคาบูนะครับส่วนจะแก่จะอ่อนก็ไปทำตามที่ผมบอกนะครับอยากได้แก่ก็ ตัดหลังเติมหน้าอยากได้อ่อนก็ตัดหน้าเติมหลังนะครับแต่เดี๋ยวเรามานี่ก่อนเดี๋ยวเราวันนี้เราจะทำมิโอนะครับผมก็จะทำบ้านๆเพราะเราไม่อยากเชื่อมจริงๆเราเชื่อมได้นะมีหลายวิธีเราเชื่อมขึ้นมาได้แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าต่อมิโอมันยาวครับดูขนาดนี้ครับ เนี่ยฮะเนี่ยต่อมาถึงเนี่ยนะครับ ต่อถึงนี่เลยเนี่ยถ้าเราเชื่อมเยอะขนาดนี้มันล้อแม่เหล็กมันร้อนพอมันร้อนนะครับมันทำให้อำนาจแม่เหล็กอ่ะมันเสื่อมลง การชาร์จไฟหรือการทำอะไรต่างๆนะมันจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะตัดเหล็กมาแปะครับตัดเหล็กนะฮะเหล็กเส้นเราเนี่ยตัดมาแปะก่อนแล้วก็เชื่อมด้านข้างแล้วก็ค่อยกลึงความโตให้มันได้นะครับส่วนแก่ส่วนอ่อนเดี๋ยวเราไปยิง timing light อีกทีนึงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะต้องตัดแถบหรือแต่ว่าจริงๆแล้วผมใส่กล่องจูน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรามาตัดแถบเหล็กกันก่อน เดี๋ยวเราจะตัดเหล็กครับก็ได้ตัดเอาความหนา ให้มันใกล้เคียงนะครับแล้วก็ความยาวอันนี้มัน12ครึ่งเราต่อ60ก็เท่าไหร่48ประมาณนั้น ลุยเลยบ้านๆครับต่อบ้านๆก็วิธีต่อก็อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย โอเคได้เราได้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำการดัดนะ นี่นะครับก็จะดัดนะครับดัดให้มันเข้ารูปอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็จะเชื่อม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 แล้วเราค่อยกลึงให้มันเหลือความหนา โอเค
จะลง
เป็นข้อเหวี่ยงดีข้อเหวี่ยงเสียเนี่ย
ผู้อย่างเสียครับเจาะคุณมาแล้ว
เช็คก่อน
เช็คกัน จะโค้งไม่สุด
โอเค
เสียหัว
นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วแนบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เชื่อมเลยแต่เราไปเชื่อม ก็ จริงๆเพื่อนๆก็หาเหล็กที่มันบางกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่มีเลยเอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็บ้านๆไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราไปกลึงออกได้นะครับ
หัว
ครับ ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะก็เหลือตัดแถบช่างมอสวัดดิเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับ เรายืนข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังเหมือนเดิมเดี๋ยวเราวัดดูก่อนนะครับ จริงๆมีวิธีวัดที่ละเอียดกว่านี้นะครับแต่ว่าเราบ้านๆเผื่อเพื่อนๆจะได้ทำตามได้ตอนนี้มันเท่าไหร่
อันนี้น่าจะ
60หน่อยๆเนาะ
60ตรงนี้พอดี
โอเคเดี๋ยวเราจะตัดนะครับเราจะหินเจียตัดเราจะเอาหินเจียแหวกๆนะครับหินเจียค่อยๆเหลือบอสก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดให้มันเหลือ60โอเค ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดมาดูดิโอเคเราได้แล้วนะครับ ก็หน้าตา ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเวฟ125ใส่กล่องมิโอนะครับก็เราต่อแถบข้างหน้านะครับ ยาวมา60มิลแล้วก็ผมใช้เหล็กมาต่อแล้วก็เชื่อมนะครับไหมเราจะเชื่อมแค่นิดเดียวนะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนมันสะสมมากเดี๋ยวแม่เหล็กเรามันเสื่อมค่านะครับเชื่อมมากมันบิดมันข้อเสียเยอะครับเนี่ยเราทำอย่างนี้นะครับอยู่ไม่หลุดแน่นอน ก็กลึงเก็บเรียบร้อย ส่วนองศาไฟจะแก่จะอ่อนในตัวนี้เราใช้กล่องจูนอยู่แล้วนะครับก็เลยแต่ผมยิง timing light แล้วก็จะปรับในกล่องแทนนะครับส่วนเพื่อนๆที่ไม่ใช้กล่องจูนเป็นกล่องเดิมก็ ต้องเล่นแถบ เหมือนอย่างต้นคลิปที่กล่าวไปแล้วนะครับ โอเคงั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับฝากกด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะทั้ง TikTok Facebook YouTube ครับชื่อเดียวกันหมดเลย168 Injection Shop นะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะ มา modify มาทำอะไรกันดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆโอเค